ในคืนหนึ่งที่มืดมิดท่ามกลางป่าลึกของกัมพูชา พอลพตหนีไปซ่อนตัวจากศัตรูและเจ้าหน้าที่ที่ตามล่าเขา หลังจากสูญเสียอำนาจ เสียงหวีดหวิวของลมกลางคืนประหนึ่งเสียงกระซิบจากนรก วิญญาณที่ตายอย่างทรมานในคุกตวลเสลงเริ่มปรากฏตัวขึ้นตามหลอกหลอนเขา ท่ามกลางความเงียบสงบของป่า เสียงคร่ำครวญจากเหล่าวิญญาณดังขึ้นเป็นระยะ พอลพตสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แทรกซึมเข้ามาในทุกอณูของร่างกาย เรื่องราวย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาที่พอลพตเริ่มหลบหนีออกจากเมือง ความหวาดกลัวและความสิ้นหวังที่แฝงอยู่ในใจเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพบเห็นภาพของวิญญาณที่ตายอย่างทรมานในคุกตวลเสลงตามหลอกหลอนเขาในทุกคืน ภาพเหล่านั้นเริ่มจากเงามืดในป่าและเสียงคร่ำครวญที่แว่วมาในหู ความรู้สึกกลัวคืบคลานเข้ามาในใจพอลพตเหมือนงูที่เลื้อยเข้าไปในที่ซ่อนของเหยื่อ ทุกคืนที่ผ่านไป ความหลอกหลอนของวิญญาณเพิ่มมากขึ้น พอลพตพยายามหาทางป้องกันตนเองจากความหลอนนี้ เขาลองใช้พิธีกรรมต่างๆ และเครื่องรางที่ได้รับการแนะนำมา แต่กลับไม่มีผล ภาพวิญญาณเหล่านั้นยังคงปรากฏขึ้นในความมืด สายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้นที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนทำให้เขาสูญเสียสติและหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ พอลพตรู้สึกเหมือนถูกกดดันโดยพลังที่มองไม่เห็น ซึ่งค่อยๆทำให้เขาเสียสติไปทีละน้อย พอลพตเริ่มเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีตวันที่เขาสั่งการให้ทรมานและสังหารผู้ต้องสงสัยในคุกตวลเสลง ภาพเหล่านั้นปรากฏขึ้นมาเหมือนภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำในความทรงจำ วิญญาณเหล่านั้นไม่เพียงแค่ปรากฏตัว แต่ยังเล่าเรื่องราวและทำให้พอลพตรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่พวกเขาต้องเผชิญในวันนั้น เสียงร้องครวญครางของผู้ถูกทรมานก้องกังวานในหัวของพอลพตสร้างความหวาดกลัวและความรู้สึกผิดที่ท่วมท้น เหมือนกับว่าวิญญาณเหล่านั้นสามารถสะท้อนความเจ็บปวดกลับมาให้เขารู้สึกได้ทุกครั้ง พอลพตถูกวิญญาณลากเข้าสู่โลกวิญญาณ ความพยายามของเขาที่จะชดใช้ความผิดที่ทำไว้นั้นกลับไม่เป็นผล เขาพบว่าทุกครั้งที่พยายามช่วยวิญญาณเหล่านั้น เขากลับพบกับความทรมานที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับว่าวิญญาณเหล่านั้นไม่เคยพอใจที่จะให้เขาชดใช้ได้อย่างแท้จริง เขาต้องทนทุกข์ทรมานในวงจรแห่งการแก้แค้นที่ไม่มีที่สิ้นสุด คืนสุดท้าย พอลพตถูกวิญญาณหลายร้อยตนล้อมรอบ ผีจากตวลเสลงนำทางเขาไปยังสะพานแห่งหนึ่งในป่าลึก พอลพตต้องเลือกว่าจะสู้กับวิญญาณเหล่านั้น หรือจบชีวิตตัวเองเพื่อหลีกหนีความทรมานที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขาตัดสินใจยิงตัวตายเพื่อยุติความทรมาน แต่ทันทีที่เขาทำเช่นนั้น เสียงของเหล่าวิญญาณเงียบลง และแสงสว่างจากเจ้าหน้าที่ที่ตามหาพอลพตก็ปรากฏขึ้น พอลพตตระหนักว่าความช่วยเหลือมาถึงแล้ว แต่ก็สายเกินไป เขาตายอย่างไร้ประโยชน์ และวิญญาณของเขาถูกดึงเข้าสู่โลกวิญญาณ ต้องทนทุกข์ทรมานเช่นเดียวกับเหยื่อที่เขาเคยสั่งฆ่า การตัดสินใจของเขาที่จบชีวิตตัวเองกลายเป็นความสิ้นหวังที่แท้จริง การแก้แค้นของวิญญาณในคุกตวลเสลงเสร็จสิ้น แต่ความทรมานยังคงอยู่กับพอลพตตลอดกาล การตัดสินใจของเขาที่จะจบชีวิตตัวเอง เพื่อหนีจากความทรมานกลับกลายเป็นการเริ่มต้นของความทรมานที่ยาวนานกว่าเดิม วิญญาณของพอลพตต้องเผชิญกับความเจ็บปวด และความทรมานเช่นเดียวกับเหยื่อที่เขาเคยสั่งฆ่า ความหวาดกลัวและความสิ้นหวังที่เขาต้องเผชิญเป็นเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีวันจบสิ้น